มีหมอส่งผู้หนึ่งแล้วบาดนี้เปิดสำนักขึ้นแล้ว เจ้าบ้านไทยบ้านไทยซองก็โอ้ยให้ความศรัทธาเลี่ยมใสโดยเฉพาะพวกผู้เฒ่าผู้โอ ต่างลังไหลทยอยกันมา ชื่อเสียงดังไก่ ประเภทหมอนั่งทางใน แล้วบ่มักนั่งทางนอกหมอผู้นี้ ย่ามเพิ่นนั่งทางในละบาดนี้โอ้ยเว้าภาษาโบราณพุ่นบรางจังตะบง ตีตะลำพวก บิ่มเพลงชังปริ่มปราเปียก จักว่าหยัง ปานนั้นก็มีคนศรัทธา นับถือ คนโบราณได้เฒ่าเว้าแบบนี้บ่ สั้นเพิ่นตาทิพหูทิพย์ซะบ่ เบิ่งเป็นหยังพุ่นน่ะอ๋อบัดตกบัดโศกบัดโลกบัดไฟเล่นให้โลกให้ได้เล่นไพ่ก็ให้มันทำงานก็ให้เก่งเด้อผัวนี้ไปให้ฟ้าวมาเด้อสาธุเว้าจบก็ซักปุ๊บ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 ขึ้นเลยเฮ้ยท่านเจ้าพ่อมันเอาแล้วบาดเดียวท่านเอาอยู่บ่ระบบเฮาวันนี้เฮ้อท่านทั้งตื่นทั้งเต้นทั้งตกใจ เอ้าก็เป็นจังซี่บาดนี้ท่านนี่ล่ะร่างทรงขุนแผนกำลังเข้าเพิ่นนี่ เอาเบิ่งว่าหยังว่าท่าน แม่นอีหลีตัวละบาดนี้ ร่างทรงเข้าแล้วบาดนี้พวกแม่ออกก็นั่งซ้อมอยู่หั่นละ โดนเติบก็ลุก เฝ้าหาสุดหาหยังมาใส่แล้วบาดนี้เฮ้อท่านปาดเห็นแต่ได้หมอลำเนาะเฒ่า เฮาก็เห็นตัวจริงมื้อนี้ละขุนแผนน่ะว่าท่าน นั่งแต่งตัวซักไปแล้วว่าตุ่มรถว้ายว่าท่านโอ้แม่ออกก็ตื่นเพราะแม่ออก พอตาล่างส่งขุนแผนแต่งตัวแล้วก็ลูกล่ำต้นพ่อข้าวแล้วที่เดินไปกระดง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 ก็ดงดงอ่ะซ้ำดีละพักวันว่าท่าน <laughs> ล่ำมาลัดฟัดแป๊ดดอก พอตานั่งแล้วพวกไทบ้านไทซองอ่ะโอ้ยขอเลขขอหวยไปแล้วตามแต่ผู้ใดเดือดร้อนเลี้ยงหยังก็ขอเลี้ยงนั่นละ ฮะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดไฟหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดเนื้อหมดตัวเอาทำมาค้าขึ้น อยู่ดีวิ่งแห้ง ผู้ใดมานี่แล้วบ่ผิดหวังดอกศรัทธาเจ้าพ่อเนี่ยของแท้สิบอกให้ อ่ะขันดอกไม้มาใส่เงินนำแน่ล่ะ เฮ็ดหยังก็คือเว้าหยังก็คือหรอกคันคนเสีย อ่ะมานี่ไปพากันกลับบ้านกลับซองบอกคนมาหลายๆบ่ผิดหวังผู้พ่อที่อยู่ดีอยู่ฮอดวันเพ็ญเดือน6กูละ เพื่อน คนกับเวียนไปเวียนมาผู้เฒ่าผู้โอผู้แสผู้สาวแต่ว่าผู้ชายนี่หายากว่ะ ผู้ลังคนก็บ่มีฮอดเฮียนฮอดซ่านผู้แล้ว หลงไหลเจ้าพ่อหลาย เมียกันเด้อบาดนีท่านเจ้าพ่อเอ้ยท่าน พวกเมียก็เมียพวกบ่เมียก็มี ลืมเฮียนลืมซ่านลืมบ้านลืมซองนั่งฟังลำตะก่อนเก่าละยังว่าสาธุเด้อข้าก็ย่อมือไหว้หินพรมมาลิงลำและขอให้มาสวยปองขอให้มาสวยปองยามข้าละโอลำโอ้ยละนา ละยามพระบาทผมฟ้อนละเมื่ออ่อนเวที ศิลปินการลำต้องอ่อนกายนะยามฟ้อน ให้บ้านกันนั่งฟังมิดจริงจริง ละพ่อตาแผนว่าแล้วสิโดดใส่ละทันที พวกให้บ้านตื่นจนหลงนบคุณแล้ว ว้ายมาคือกระดอกกระเดียแท้เนี่ยพอขุนแผน แมนทั้งก่อนล่ำแมนทั้งลีลาได้หรอคุณนะว่าแต่กูที่ท้องจังแก่ให้มึงล้มมาเท้าลง น้ำพ่อจะเจ็บเรียบร้อยกูรีเต้าละไว้ว่าง แล้วเดินเป็นสีละหน่วยนาย โอ้ยลังมองกะฟังบ่ออกดอกจักเพิ่นล่ำว่าจังได โอ้ยคำนางพ่อเข้าแล้วก็เดินไปกระดงดงไปที่เมียตรงไอ้ละพ่อหมุมวางลงฮอดวางทรงฮอดวางทรงหอดวางทงหน้าถึงเอาใช้ลำเพลินเบาไปใส่ปะนอนซ่อน โอ้บางอ่อนมีโคดอนหรือไรพี่อยู่บ้านไกลก็บอกออกมาสักคำมาฟังลำกันแล้วกี่คนแอนเธอมีกันบ้างหรือยังวะล่ำลงก่อนมานึ่งนึงเถื่อนนะแซ่บนี่ละอู้ท่าน เจ้าพ่อกันเลยโอ้จะเป็นล่ำมวนเนาะเจ้าพ่อเอ้ยท่าน ล่ำแล้วก็นั่งเว้านั่งคุยอยู่หันละ กะว่าเศร้าเมื่อยก็ลุกขึ้นอีกเสียงเว้าเสียงจาก็ยังเป็นขุนแผนอยู่คือเก่าละร่างทรงเนาะอ่ะ โดนเติบก็นั่งนั่งแล้วก็ลุกฟ้อนลุกล่ำไปตามภาษา ไอ้บ้านกับเบิ่งดีตัวละ หัวจนว่าได้น้ำเมียแล้วบ้านนี่มันเป็นจังไดก็ยังอยู่คักอยู่แน่แท้อยู่น้ำเจ้าพ่อเดี๋ยวท่านอ่ะไปคุยกันเว้ากันเด้อเจ้าคือบ่เมียบ้านเมียซองเป็นจังไดคือมาเฝ้ามันแต่พี่บ้านเจ้าจะมาดูถูกเจ้าพ่อไปเด้อเพิ่นหูทิพตาทิพเด้อหือที่ตาทิพตาเทิบมาทางไหนอยู่เดียวท่าน ว่าเห็นจิตนะคนนั่งเต็มอยู่หุ่นมีแต่พวกสตาร์ตัวนั้นน่ะว่าท่าน หือมีแต่พวกพี่บ้าเท่านั้นละนั่นบ้าเวิดมูละนั่นไปเมียนั่นหมอเมียรถเจ้าว่าท่านไปบ่เมียดอกว่าท่านเขาจะอยู่กับเจ้าพ่อเพิ่นเมียอยู่นี่ว่าท่านไปไปไป ว่าท่าน ผัวกันนำเมียเมียก็บ่เมียบ้านบาดดิเฮ้ยศูนย์แห้งแล้วบาดผู้ผัว มันคือคักแค่เจ้าพ่อดิว่าท่าน ผู้เมียก็นั่งเฝ้าเจ้าพ่อต่อแล้วบาดดิ มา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  มาเป็นหยังดอกเล่าบ่ท่านถึงถ้ำซื่อๆดอก ทั้งผู้ผัวเมียฮอดบ้านกะ บาดดิขุนแผนบอกว่าท่าน มึงว่าท่าน กูสิจัดการมึงมื้อนี้ละว่าท่าน ในจักรยานคู่ชีพก็เวิร์นนั่นตัว ลองเบิ่งขุนแผนว่าท่าน ได้จักรยานก็ติ้วเลยแล้ว มอเตอร์ไซค์ก็ไล่ว่าทันเอ้ยคักขนาดเลยศูนย์คักศูนย์แน่ ทั้งเจ้าพ่อก็กำลังเข้าทรงอยู่พอดีขุนแผนกำลังเข้าล่าง ทั้งล่ำทั้งฟ้อนแล้วบาดเดเจ้าพ่อ ขุนแผนไง ล่ำแล้วแล้วก็นั่งบัลลังก์เว้าเท่าแล้วบาดนี้ทั้งผู้ขี่จักรยานก็ฟ้าวขนาดบาดนี้ ทั้งขุนแผนก็กำลังเข้าเรื่องที่สีกบ้านก็ไปหาขุนช้างกับวันทองมันต่อไป มื้อนี้บ่ได้ไหมเครียดให้บักขุนช้างอย่างแห้งเฮาต้องนำเอาวันทองกลับขึ้นมาเป็นเมียของเฮาให้ได้ว่าซั่นว่าแล้วสิออกเดินทางซะก่อนว่าซั่นหยุดมึงยังไปไสบ่ได้นี่ว่าซั่นขุนแผนถือถีบตกตั้งเฮรถบาดนี้มีดจอข้อหอยพร้อมบาดหยุดว่าซั่นมึงสิไปไสบ่ได้ว่าซั่น ลุกขึ้นมานี่ว่าซั่น ลุกยากแน่ได้ถือถีบหยุด บักขุนแผนมึงว่ากูแม่นไผกูนี่ละขุนไก่ พ่อของมึงพ่อเสด็จพ่อว่าซั่น จำได้แล้ว ลูกขอกราบเสด็จพ่อ เจ้าพ่อเฮ็ดหยังบ่ได้กราบงับงับบัดนี้ ลูกเฮ็ดหยังผิดไปดอ ขอจงให้ท่านพ่อบัญชามาได้เลยมึงย้ายสำนักมึงออกจากนี้มื้อนี้วันนี้โดยขน่อยพวกนี้ก็คือกันเมียบ้าน บอกยากฟันคอขาดได้เลย